ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของกีฬาซีเกมล่าสุดค่ะกัมพูชาสื่อกัมพูชาออกมาแนะนำบอกว่าให้นักกีฬากัมพูชาเนี่ยระวังอาหารแล้วก็น้ำดื่มในช่วงซีเกมส์ที่ประเทศไทยค่ะคาแมไทม์ค่ะสื่อของกัมพูชาเปิดเผยบอกว่าประชาชนชาวกัมพูชาตอนนี้เป็นห่วงนักกีฬาทีมชาติที่จะเดินทางมาแข่งขันซีเกมครั้งที่สามสิบสามที่ประเทศไทยว่าจะกินอยู่ลำบากแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายหลังจากคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชายืนยันจะส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน ยี่สิบเอ็ด ชนิดกีฬาท่ามกลางความตึงเครียดของสถานการณ์ชายแดนโดยชาวเน็ตกัมพูชาต่างแสดงความกังวลค่ะบอกว่านักกีฬาของพวกเขาเนี่ยอาจจะถูกทำร้ายร่างกายหรือถูกคุกคามด้วยวาจาระหว่างอยู่ที่ไทยและก็เห็นควรว่ากัมพูชาเนี่ยควรจะยกเลิกการส่งนักกีฬาเพื่อแสดงจุดยืนต่อความขัดแย้งรวมทั้งให้แสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเพื่อนทหาร สิบแปด นายที่ถูกกองทัพไทยควบคุมตัวอย่างไรก็ตามค่ะวัดจำเริญซึ่งเป็นเลขาธิการโอลิมปิกของกัมพูชาก็ยืนยันบอกว่านักกีฬาทั้งหมดจะพักอยู่ในโรงแรมเดียวกันและปฏิบัติตามหลักการไม่เลือกปฏิบัติของโอลิมปิกชี้ว่าการไม่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยอาจนำไปสู่ข้อกล่าวหาว่าไม่เคารพกฎหมายกีฬาระหว่างประเทศขณะที่คินเพียค่ะเป็นผู้อำนวยการสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแห่งกัมพูชาก็แนะนำบอกว่าให้นักกีฬาเนี่ยหลีกเลี่ยงการออกจากที่พักโดยไม่จำเป็นปกป้องทรัพย์สินของตนเองหลีกเลี่ยงสารต้องห้ามแล้วก็ให้บุคลากรทางการแพทย์ตรวจสอบอาหารและเครื่องดื่มเพื่อความปลอดภัยด้วยโดยเสริมว่าอยากให้นักกีฬากัมพูชาเนี่ยพักร่วมกับนักกีฬาชาติอื่นๆเพื่อเป็นการป้องกันปัญหานักกีฬาที่อาจจะตกเป็นเป้าได้ค่ะ